สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทย 360 องศามานำเสนอครับ มาแล้วกฎหมายนิรโทษกรรม ฟอกนักโทษเทวดาม.112 ในที่สุดก็มาจนได้ หลังจากก่อนหน้านี้พยายามกระมิดกระเมียนซื้อเวลาออกไปให้นานที่สุด แต่จนแล้วจนรอดก็ต้องออกมาในแนวที่มีเจตนาล้มล้างความผิดมาตรา 112 และเป้าหมายให้ครอบคลุมไปถึงความผิดของนายทักษิณชินวัตรที่เวลานี้เป็นจำเลยถูกฟ้องในคดีความผิดตามมาตราดังกล่าวในศาลอาญา ล่าสุดเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม มีรายงานจากรัฐสภาว่า คณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ที่มีนายชูศักดิ์สิรินิลเป็นประธาน จะส่งเอกสารรายงานผลการศึกษาและข้อสรุปของคณะกรรมาธิการต่อประธานสภาภายในสัปดาห์นี้ หลังจากเลื่อนมาเมื่อวันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคม เพื่อให้บรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมของสภาต่อไป หลังจากคณะกรรมาธิการซึ่งตั้งขึ้นตามมติที่ประชุมสภาเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ใช้เวลา 19 สัปดาห์ ในการศึกษาการตราพรบนิรโทษกรรม สำหรับประเด็นที่หลายฝ่ายให้ความสนใจมากที่สุดคือ คณะกรรมาธิการที่มีตัวแทนจากหลายพรรคการเมือง ทั้งพรรครัฐบาลและฝ่ายค้าน รวมถึงบุคคลภายนอกเช่นนักวิชาการ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการให้มีการนิรโทษกรรมคดี 112 รายงานข่าวแจ้งว่าก่อนหน้านี้คณะกรรมาธิการใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการหารือว่า ควรจะมีข้อเสนอหรือความเห็นของกรรมาธิการต่อการนิรโทษกรรมคดี 112 อย่างไร แต่ไม่สามารถหาข้อสรุปเป็นมติของกรรมาธิการได้ เพราะมีความเห็นแตกต่างกัน แม้แต่กรรมาธิการที่มาจากพรรคเดียวกันก็ยังเห็นต่างกัน ทำให้ต้องมีการให้กรรมาธิการแต่ละคนแสดงความเห็นแบบรายบุคคล แล้วให้บันทึกไว้ว่าแต่ละคนเห็นอย่างไร ที่ความเห็นดังกล่าวได้ถูกบันทึกไว้ในรายงานผลการศึกษาดังกล่าวที่จะเสนอต่อสภา โดยแบ่งความเห็นออกเป็น3ฝ่าย คือเห็นว่าไม่ควรนิรโทษกรรม เห็นควรมีการนิรโทษกรรมและควรมีการนิรโทษกรรมแบบมีเงื่อนไข ที่น่าสนใจคือผลการประชุมกรรมาธิการนัดสุดท้ายเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม คณะกรรมาธิการจำนวนที่มี 36 คนไม่รวมนายชูศักดิ์ในฐานะประธาน และคณะกรรมาธิการถอนตัวไป1คน คือนางอังคณานีละไพจิตรลาออกไปเป็นสว ทำให้เหลือจำนวน 34 คน ผลการออกความเห็นแต่ไม่มีการโหวตได้ผลดังนี้ ไม่นิรโทษกรรมม.112 จำนวน 13 เสียง นิรโทษม.112 จำนวน 3 เสียง และนิรโทษม.112 แบบมีเงื่อนไข เช่นห้ามกระทำผิดซ้ำจำนวน 12 เสียง ซึ่งหากดูจากเสียงดังกล่าวเท่ากับว่าแม้จะไม่มีการโหวตแต่เสียงส่วนใหญ่คือ 13 เสียงไม่เห็นด้วยกับการให้นิรโทษกรรมคดี 112 และคดี 110 แต่ถ้านำความเห็นที่ว่าให้นิรโทษ 112 จำนวน 3 คนบวกกับให้นิรโทษแบบมีเงื่อนไข 12 คนก็เท่ากับว่ามีกรรมาธิการเห็นด้วยให้นิรโทษคดี 112 จะเท่ากับ 15 เสียง ด้านนายพงษ์พลยอดเมืองเจริญ รองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติ ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเปิดเผยว่า ตัวแทนพรรครวมไทยสร้างชาติทั้ง 3 คน มีความเห็นเป็นเอกฉันท์ที่จะไม่เห็นชอบให้มีการรวมนิรโทษกรรมม.112 และม.110 ได้แก่นายวิชัยสุดสวัสดิ์ สส.ชุมพร นายเจือราชสีห์และตนเอง นายพงษ์พลเผยว่าความเห็นคณะกรรมาธิการนิรโทษกรรมแบ่งออกเป็น 3 แนวทาง โดยเป็นการบันทึกความเห็นอย่างมีอิสระไม่มีการโหวต ผลความเห็นล่าสุดเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ไม่นิรโทษ 112 จำนวน 13 เสียง นิรโทษ 112 จำนวน 3 เสียง นิรโทษ 112 โดยห้ามกระทำผิดซ้ำจำนวน 12 เสียง โดยผลการศึกษาฉบับสมบูรณ์เตรียมยื่นให้ประธานสภาในสัปดาห์นี้ เพื่อพิจารณาบรรจุเข้าในวาระการประชุมสภาในลำดับต่อไป ฝากถึงพี่น้องคนไทยที่รักสถาบันและเชื่อมั่นในความถูกต้อง ติดตามเรื่องนี้ไปด้วยกันอย่างใกล้ชิดนายพงษ์พลกล่าว อันหนึ่ง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 110 ที่กรรมาธิการเห็นว่าเป็นคดีละเอียดอ่อน เช่นเดียวกับคดี 112 มีบทบัญญัติว่า ผู้ใดกระทำการประทุษร้ายต่อพระองค์หรือเสรีภาพของพระราชินีหรือรัชทายาทหรือต่อร่างกายหรือเสรีภาพของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวางโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 16 ปีถึง 20 ปี ส่วนประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี แน่นอนว่าการเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมในครั้งนี้หากมองแบบไม่ซับซ้อน นอกเหนือจากเรื่องต้องการสร้างความปรองดองของคนในชาติ มีเป้าหมายหลักเพื่อให้เกิดการนิรโทษกรรมกับประชาชนที่กระทำความผิดอันเนื่องมาจากการชุมนุมทางการเมือง มีความเห็นต่างจนเกิดความขัดแย้ง ตั้งแต่เหตุการณ์เมื่อปี 2549 เป็นต้นมา หลายคนต้องติดคุกติดตาราง มีปัญหาหนี้สิน หมดเนื้อหมดตัว ส่วนใหญ่ก็เป็นระดับชาวบ้านธรรมดา อาจมีบ้างที่เป็นระดับแกนนำซึ่งหากเป็นแบบนี้ทุกคนก็ย่อมเห็นด้วย หากรวบรวมแล้วไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมของกลุ่มการเมืองในชื่อหลากหลาย เช่น กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย กลุ่มนปช.หรือที่เรียกกันว่าคนเสื้อเหลืองเสื้อแดง กลุ่มกปปส.เป็นต้น การกระทำผิดของพวกเขามีสาเหตุจากเรื่องความขัดแย้ง ซึ่งเป้าหมายสำหรับการนิรโทษกรรมครั้งนี้สำหรับพวกเขาเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายเห็นชอบ อีกทั้งที่ผ่านมาพวกเขาส่วนใหญ่เดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ต่อสู้คดีมาเป็นเวลานานดังกล่าว แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อมีความพยายามสอดไส้เพื่อช่วยเหลือพวกเดียวกัน หรือเจ้านายของตัวเองเหมือนกับเวลานี้ ที่พยายามให้การนิรโทษกรรมครอบคลุมไปถึงผู้กระทำความผิดตามมาตรา 112 ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ และสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคดีความมั่นคง และที่สำคัญ คนพวกนี้มีเจตนากระทำผิด มีการกระทำซ้ำๆกันหลายครั้งต่อเนื่อง โดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย และยังย่ำยีความรู้สึกส่วนใหญ่ของคนในชาติ เคลื่อนไหวในสิ่งที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ต้องการ แต่เมื่อเวลาผ่านไป คดีความต่างๆ เริ่มงวดเข้ามาต้องติดคุก และยังมีคดีที่รออยู่เป็นหางว่าว ทำให้หลายคนที่กลัวติดคุกต้องหลบหนี ขณะเดียวกัน เมื่อย้อนกลับไปพิจารณาต้นตอการกระทำความผิดของคนพวกนี้ แทบทั้งหมดไม่ใช่มาจากเรื่องแรงจูงใจทางการเมืองแต่อย่างใด แต่มาจากการได้รับการป้อนข้อมูล รับความเชื่อมาจากบางกลุ่ม ที่มีทัศนคติทางลบต่อสถาบัน ที่ยุคก่อนตัวเองกระทำการไม่สำเร็จ จึงใช้วิธีปลุกเร้าให้กับบรรดาเด็กๆรุ่นใหม่ออกหน้าแทน โดยลักษณะการกระทำผิดก็จะเป็นลักษณะการดูหมิ่นกันแบบจงใจและเปิดเผย ไม่ใช่ลักษณะของการวิพากษ์วิจารณ์ทางวิชาการแต่อย่างใด อีกทั้งการนิรโทษกรรมในครั้งนี้ที่ถูกจับตามองในระยะหลังว่า มีเป้าหมายเพื่อการนี้โดยเฉพาะนั่นคือ ต้องการให้ลบล้างความผิดครอบคลุมไปถึงบางคน ในที่นี้ก็ย่อมหมายถึงนายทักษิณชินวัตรที่เวลานี้เป็นจำเลยในคดีความผิดมาตรา 112 แม้ว่าที่ผ่านมากรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทย จะพยายามสงวนท่าทีไม่แสดงความคิดเห็นชัดเจน แต่หลังจากที่นายทักษิณตกเป็นจำเลย ก็มีความชัดเจนว่าต้องครอบคลุมไปถึง 112 ด้วย โดยอ้างความปลองดองสมานฉันท์ในบ้านเมือง และยังแถมด้วยเหตุผลปีมหามงคลเข้าไปอีก แน่นอนว่าพวกเขาใช้วิธีแยบยลนั่นคือการเสนอให้นิรโทษแบบมีเงื่อนไข คือห้ามทำผิดซ้ำ ซึ่งสำหรับนายทักษิณชินวัตรย่อมเข้าเงื่อนไขนี้ได้ไม่ยากอยู่แล้ว ขอให้ลบล้างความผิดในคดีที่ตกเป็นจำเลยก็เพียงพอแล้ว อย่างไรก็ดี หากพิจารณากันถึงความเป็นไปได้ที่สภาจะผ่านร่างกฎหมายนิรโทษกรรม ที่ครอบคลุมไปถึงความผิดมาตรา 112 ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง หากพรรคเพื่อไทยจับมือประสานเสียงกับพรรคก้าวไกล แต่ขณะเดียวกันอาจสร้างความบาดหมางความขัดแย้งรอบใหม่ เนื่องจากมีคนจำนวนมากเตรียมเคลื่อนไหวคัดค้าน จนอาจลุกลามบานปลายไปอีก โดยอาจซ้ำรอยนิรโทษสุดซอยในอดีต ที่เริ่มต้นดีแต่ลงท้ายโดนลักหลับ และไม่ต่างจากครั้งนี้ที่เป้าหมายเพื่อช่วยนักโทษเทวดาอีกครั้ง Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.